สำหรับสาววัยกำลังห้า วัยกำลังห้าสิบหรือห้าสิบบวกบวกค่ะแนะนำเลยค่ะต้องใช้เพราะว่า เราจะผิวแห้งและเป็นขุยริ้วรอยจะเยอะค่ะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะเพราะว่าผิวจะนุ่มชุ่มชื่นฉ่ำน้ำเด้งค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำคนที่หน้าพังหน้าโทรมคนที่หน้าโทรมค่ะให้กู้หน้าโทรมขึ้นมากลับมาดีได้ค่ะด้วยราคาไม่ถึงห้าสิบบาทค่ะอันนี้ค่ะของดีจากเซเว่นค่ะอันนี้ คือยายดีไปเจอมาค่ะเขาเป็นอโรสกัดเย็นค่ะนี่ของอโรผสมเรมอนค่ะของนามิค่ะน่าจะใช่ค่ะของนามิ มันเขียนว่านามิ นี่ค่ะใช้ดีมากค่ะ มันช่วยลดลดเลือนจุดด่างดำผิวอิ่มน้ำฉ่ำน้ำผิวเด้งเลยค่ะริ้วรอย ตื้นขึ้นค่ะแล้วก็ร่องแก้มนี่ตื้นขึ้นด้วยนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่ค่ะจุดด่างดำลดเลือนลงค่ะยายดี้เป็นฝ้านะคะริ้วรอยฝ้านี่จางไปเลยค่ะนี่คือใช้สองสัปดาห์กว่าเองนะคะยายดี้จะใช้กับน้ำมันกุหลาบที่ทำเองค่ะที่เราผลิตทำกุหลาบที่เราตุนเองค่ะถ้าใครไม่มีน้ำมันกุหลาบก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะนี่ค่ะใช้ได้หรือว่าจะทาแบบนี้เลยก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งผิวหน้ามีปัญหาเยอะมาก อันนี้ขอบอกว่าใช้ดีจริงๆ confirm ค่ะ เพราะว่าใช้มาก่อนแล้วจ้านี่ค่ะใช้กู้หน้าพังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทาตอนกลางคืนเลยค่ะยายที่ใช้ทาตอนกลางคืนนะคะเนี่ยทาแล้วนอนตอนนี้คือจะนอนแล้วค่ะนี่ดูใส่ชุดหนาวค่ะเนี่ย อาบน้ำมา จะนอนแล้วแล้วทาอันนี้เลยค่ะทาอย่างเดียว อยู่ได้เลยจ้ะเนี่ยผิวฉ่ำมากค่ะไปลองหาซื้อกันมาดูนะคะไม่ถึงห้าสิบบาทค่ะน่าจะประมาณสี่สิบเก้าหรือสามสิบเก้าจำไม่ได้แล้วค่ะซื้อเองก็จำไม่ได้ค่ะแต่ไม่ถึงห้าสิบบาทค่ะราคาถูกแล้วใช้ดีมากๆมาผสมกับอะไรก็ได้หรือใช้แบบนี้เลย confirm ค่ะว่ามันใช้ดีจริงๆนะจ๊ะ ถูเลยจะถูเลย อืม ทาเสร็จแล้วนอนได้จ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเช้ามานะหน้าใสบริ้งเลยค่ะ confirm จ้ะ นี่จ้า แล้วอย่าลืมทาคอด้วยนะจ้า ไม่ใช่ทาแต่หน้าขาวแต่หน้าใสแต่หน้าแต่คอเหี่ยวคอดำก็ไม่ไหวนะจ้า ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ใช้ดีเลยมาบอกต่อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ความสวยราคาไม่เกินห้าสิบจ้า